สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมา แนะนำวิธีการเย็บกลับแขนกุดนะคะ งานตัวนี้เป็นงานตัวอย่างนะคะ เป็นคอวีนะคะ คอวีนี่เราเย็บกลับซับในเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ทำวิธีให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่จะมาทำวันนี้ก็คือวิธีการ กลับวงแขนนะคะ กลับวงแขนอันนี้ตะเข็บข้างนะคะ เราจะยังไม่ได้เข้านะคะ เรายังไม่ได้เข้า เพราะว่าเราจะกลับวงแขนก่อนเราค่อยเข้ายาวไปเลยทีเดียวนะ วิธีก็คือนะคะ เราจะต้องกลับคอให้เรียบร้อยเราเอาไปรีดไล่ตะเข็บให้เรียบนะคะ ให้เรียบที่วงคอก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้ว ซับในที่เราตัดกับตัวนอกเนี่ย เราเช็คออกมาอย่างนี้นะคะ เช็คออกมาอย่างนี้ เขาก็จะเท่ากันนะคะ ความแตกต่างจะมีนิดหน่อย ไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องเจียนออกนะคะ เสร็จแล้วพอเราจับแบบนี้ใช่ไหม พอเราจับแบบนี้เป็นด้านถูกโชว์กับด้านถูกของซับในโชว์ใช่ไหมคะ เราจะกางออกนะคะ วิธีนะคะ กางออกอย่างนี้ แล้วเราใช้มือนะคะ พลิกดัน ขึ้นไป ทำทีละครึ่งนะคะ ทำทีละครึ่ง เอาใหม่นะ แบบนี้ปกตินะคะ กางออกนะคะ กางด้านผิดออก แล้วจับดันขึ้นไปนะคะ จับดันขึ้นไป ทำทีละครึ่งแขนนะคะ เนี่ย เอาตะเข็บไหลตรงกัน เข็บไหลตรงกันนะคะ ถ้าคนที่ กัดเข็มหมุดตรงเกล็ดตรงตะเข็บไหลนะคะ เนี่ย กัดไว้นะคะ ถ้าคนที่ เริ่มทำใหม่ๆนะคะ อาจจะเนาก่อน เนี่ยพอเราได้แล้วเราก็จะเนาก่อนนะคะ เราจะเย็บ ทางด้านตัวนะคะ ทางด้านตัว ที่มีรอยกิ้งนะคะ เนี่ย ที่มีรอยกิ้ง จับตะเข็บริมผ้าให้เท่ากันนะคะ เราก็เย็บ อุ้ย รถมาจอดหน้าบ้านเห่าถ้าตกใจเลย เราก็เย็บเลยนะคะ เย็บตรงเส้นกิ้งนะคะของตัว ตรงนี้เขาก็จะมีรูนิดนึงนะคะ ตรงไหล่ ถ้าเป็นแขนกุดธรรมดานะมันก็เย็บไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบเส้นเล็กๆเลยนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยต้องค่อยๆทำนะคะ กระดึบกระดึบเอานะ ทำทีละครึ่งนะคะ พอเราทำเย็บแล้วนะคะ เราก็ขีบเลยนะคะ กรรไกรไม่คมสักอันเลย กรรไกรขีบต้องคมๆนะคะ แต่ของช่างไม่คมเลยนะ พอเย็บออกมาเราจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างนี้ยังไม่โผล่ออกมานะ เย็บได้ข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราเปิดนะคะ เปิดแล้วดึงลงมา ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาข้างนี้ที่เราทำไว้เมื่อกี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ กลับแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะคะ จับข้างที่เย็บแล้วมุดเข้าไป มุดเข้าไปอย่างนี้ ก็จะเห็นเส้นที่เราเย็บแล้วหยุดมาตรงเส้นไหลนะคะ เนี่ย พอข้างนี้เนี่ย ช่างจะไม่กัดละ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ควรจะกัดแล้วก็เนาหรืออะไรก็ได้นะ แต่ว่าช่างอะถ้าเนาช่างทำไม่ได้นะคะ มันล็อกการเย็บ ที่จะเห็นทุกคลิปที่บอกว่าเนาทำไม่ได้ก็คือแบบ เราเคยแต่ทำแบบจับแล้วทำเลย มันก็เลยแบบว่าชินอะเหมือนกันนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขีบเหมือนกันนะคะ การขีบให้เป็นจังหวะความลึกให้เท่ากันนะคะ ส่วนที่โค้งของรักแร้ตรงเนี้ย ขีบให้เท่ากัน เสร็จแล้วดึงออกมา ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ ดึงออกมาอย่างนี้ก็จะได้แล้ว นี่เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้ว นี่เป็นด้านใน ซับในนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรีดนะ ต้องไปรีดอีก ทีนี้พอเราได้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการกันปิ้นนะคะ กันปิ้น ด้านซับใน เอาอะไรอะ เย็บเท่าที่จักรเราเข้าไปได้นะ ที่เราเปิดแล้วจักรเราเข้าไปได้นะ เราก็กันปิ้นนะคะ ถ้าเข้าไปลึกมันตีนผีมันเข้าไม่ได้เนาะ ก็จะเอาเท่าที่เราทำได้ อาจจะเป็นครึ่งวงแขนหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราจะเข้าเป็นวงกลมนะคะ เราก็เข้าตะเข็บข้างไว้ก่อน แต่ตัวนี้เราเข้าข้างพร้อมกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเข้าข้างพร้อมกันเนี่ยมันเวลาเราเลาะตะเข็บแบบขยายออกอะไรเงี้ยมันจะง่ายนะคะ แต่ถ้าเราเข้าเป็นวงกลมคือต่างคนต่างเย็บตะเข็บข้างอะ เวลาลูกค้าคับใต้อกหรืออะไรเงี้ยมาเลาะแล้วมันจะ เลาะยากนิดนึงนะคะ การปิ้นด้านซับในนะคะ พอเสร็จแล้วเราเอาไปรีดนะคะ เดี๋ยวลองไปรีดดูเนาะ เอามารีดนะคะ เอามารีดแล้วก็จับด้านตัวขึ้น แบบนี้นะคะ ถ้าซับในใหญ่กว่าเนี่ย เวลาเรารีดเนี่ยซับในจะปิ้นทันทีนะคะ แต่ถ้าซับใน เล็กกว่าเนี่ยเขาจะหายเข้าไปในตัวนะคะ หมอนรองรีดควรจะมีนะคะ ควรจะมีนะ เพราะว่าบางทีมันเราไปวางกับ ไอ้ที่รองรีดเลยมันเขาเรียกอะไรมันแบนไปอ่ะ แต่ถ้ามีหมอนรองนี่มันยังหนุนได้นะ หมอนรองนี่ก็ใช้เศษของจากโพ้ง มายัดนะคะ อย่าเอาผ้าชิ้นใหญ่ๆมายัดนะ ยัดจนแน่นเลยเนี่ย แน่นจนแบบกดไม่ลงเลยนะคะ กระโดดขึ้นเหยียบก็ยังแบบไม่ลงอ่ะ ถ้าเป็นผ้าปูกาวหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสวยมากนะ ถ้าเป็นผ้านิ่มๆก็จะเละๆหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เรารีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าข้างกัน พอเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเข้าข้างกันนะคะ เข้าข้างก็คือจับ กลางออก จับกลางออกอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือแขนที่เรากลับใช่ไหม แขนที่เรากลับแขนกุดนะคะ เราก็เอาตะเข็บข้างตัวนะคะ มาวาง ให้ตะเข็บ ใต้แขน ตรงกันนะคะ ด้วยการกัดไว้นะคะ กัดไว้ กัดหนึ่งครั้งแล้วทิ่มหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้เราซับในแค่ครึ่งตัว ซับในไม่เต็มตัวนะ ถ้าซับในเต็มตัวก็ทำปกติค่ะ เย็บมาแล้วถึงตรงใต้รักแร้ที่เรากัดเข็มหมุดไว้นะคะ เราหมุนจักรนะคะ หมุนจักรให้ปักลง ตะเข็บข้าง ตะเข็บเอวนะคะ มีรอยต่อเราก็ต้องกัดไว้นะคะ ตัวที่ทำนี่เราจะเป็นโพ้งตะเข็บคู่นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบงานหน้าร้านอ่ะ จะต้อง โพ้งตะเข็บแบะ เราจะต้องเผื่อตะเข็บไว้ใหญ่นะคะ ไว้ใหญ่เลย 3กระเบียดข้างละ3กระเบียดเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใต้รักแร้เขาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ ใต้รักแร้นอกในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาไปโพ้งนะคะ โพ้งตะเข็บข้าง เดี๋ยวเราไปโพ้งนะ เราไปโพ้งมาแล้วนะคะ เป็นโพ้งคู่นะคะ เป็นงานเหมือนงานขายอะไรเงี้ย เราโพ้งมาแล้ว ทีนี้ เราต้องจับ ตัวนี้ซับในนะคะ ตัวนี้ตัวเราจับพับตรงนี้ค่ะ ตรงวงแขนนะคะ พับลงนะคะ ให้ตะเข็บที่เรากันปิ้นไว้ชนนะคะ แล้วเราก็ เย็บไว้นะคะ ล็อกไว้ ล็อกไว้ไม่ให้เขา เขาเรียกขยับไปมานะคะ ล็อกนิดนึง ประมาณนิ้วหนึ่ง พอเราล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราดึงออก เราดึงดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้เขาก็จะตรงกันอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นแนว ตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่หรือว่าถ้าเป็นตะเข็บแบะเราก็ พับกลับออกมาแล้วก็เย็บย้ำด้วยจะไม่ย้ำข้างนอกตรงนี้นะ เนี่ย ย้ำข้างในเลยนะคะ นี่ก็เป็น วิธีการกลับแขนกุดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามือเก่าๆเก่าๆแล้วก็ ไม่ยากเนาะแต่ถ้ามือใหม่นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ กว่าจะได้ ก็ลองศึกษาแล้วทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ